ทำไมเจนนี่ไม่ไปกระบี่หมอห้ามเดินทางค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็รู้เอง
ให้เขาคิดกันไปเอง
อาซิบอะไรกัน
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ทำไมเจนนี่ไม่ไปกระบี่หมอห้ามเดินทางค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
เจนนี่ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับช่วงนี้ ต้องดูแลสุขภาพหน่อย เปล่าหรอกเพราะว่าอยากอยู่กับผัวเพราะผัวไปเตะบอล
เจ้าปากดาตาย
อ๋อ <laughs> ก็รู้ได้แต่แค่เราไม่บอกออกจากปากเราก็โอเค
อืม เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็รู้เอง
ให้เขาคิดกันไปเอง
อาซิบอะไรกัน
เอ่อ อืม เอ่อ ส้มกี่กี่ขวบทำได้เมื่อกี้ โอเคก็เหรอ
ขอมัธยม ขอสิบขวบ เพราะว่ามี
ฮะ
ซิงค์ใส่ซิงค์ไป
ขอมัธยม มัธยม
อะไร
นี่ขอว่าขอมัธยมแล้วขอสิบขวบ
สิบขวบ มันเป็นอย่างนี้ทุกคนคือ
เดี๋ยวข้าก่อน
จิ้มตะกร้า ไม่ว่าทุกคนนะคะ จะคิดว่าหนูอะ เป็นอะไรหรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าให้ทุกคนอะ เผื่อใจไว้หน่อยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ ในทุกๆสิ่งของพวกเราแค่นั้น นะคะ แล้วก็คนอย่างหนูอะเป็นคนที่ ไม่มีอะไรต้องปิดบังแฟนคลับอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อถึงเวลาเนาะ เผื่อมันไม่ใช่ เผื่อมัน เผื่อมันไม่แบบโอเค อะไรอย่างเงี้ย คือหลายสิ่งหลายอย่างอะเราก็พลาดมาหลายรอบแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ให้มันสมหวังจริงๆก่อนนะ ให้มันชัวร์อะไรเนี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะค่อยว่ากัน แต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ ส่งกำลังใจรวมถึงแฟนคลับ หลายๆคนที่รู้แต่ก็ เข้าใจอะไรเงี้ย นะคะ แต่ก็คือไม่ไม่ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยค่ะ แล้วก็ที่ไปหาหมอก็พูดตรงๆว่าก็มีปวดหลังด้วย เพราะว่าล้มที่ญี่ปุ่นมานะคะ อะไรที่ไม่ชัวร์เราก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ